ตำนานหลอนวัดพระศรีสรรเพชญ์ วัดพระศรีสรรเพชญ์ถือเป็นวัดหลวงในพระราชวังโบราณสมัยอยุธยา เป็นต้นแบบของวัดพระแก้วในกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นวัดที่ใช้ประกอบพิธีสำคัญของบ้านเมือง ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษา ถือเป็นวัดที่สร้างขึ้นเพื่อประจำราชวังโดยแท้ แต่ใครจะไปคิด สิ้นอยุธยาเป็นราชธานี วันเวลาผ่านมาจนถึงทุกวันนี้ ยังคงมีตำนานแปลกๆ ออกมาจากสำนักข่าวต่างประเทศ ว่ากันว่าทาง CNN เป็นผู้อ้างจากปากคำของชาวบ้าน เมื่อประมาณ 50 ปีก่อน มีกลุ่มหัวขโมยไปลักเอาของมีค่า พวกเขาได้ลายแทงสมบัติ ซึ่งมันระบุว่าในวัดพระศรีสรรเพชญ์ยังคงมีทองคำเพชรนิลจินดามากมายฝังไว้ พวกคนร้ายได้ของไป แต่สุดท้ายก็ต้องเสียชีวิตไปอย่างอเนจอนาถทุกคน ถ้ามันจะเป็นข่าวเก่า 50 ปี แต่เมื่อไม่นานมานี้เอง ในเว็บไซต์พันทิปได้มีสมาชิกท่านหนึ่งโพสต์เล่าว่า เขาได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมวัด ไกด์เองก็พูดเตือนเหมือนกันว่า อย่าได้นำเอาอะไรออกไปจากสถานที่เด็ดขาด แต่สมาชิกคนนั้นกลับไม่เชื่อ แอบนำเอาเศษปูนจำนวนหนึ่งใส่กระเป๋า แค่เขาอยากจะเอาไปอวดเพื่อนที่ไม่ได้มา ว่าเขาได้ไปวัดพระศรีสรรเพชญ์มาแล้วจริงๆ ระหว่างนั่งรถเดินทางกลับบ้าน เขาเองก็ลืมเรื่องเศษอิฐปูนนั้นไปแล้ว จนเอามือล้วงกระเป๋าเพื่อหยิบเงินนั่นแหละ ถึงได้รู้ว่าตัวเองเอาอะไรติดกลับมาด้วย เขาไม่ได้ใส่ใจอะไร แล้วก็นำเอาเศษปูนเหล่านั้นไปวางข้างหน้าต่างโบสถ์ จนกระทั่งเขาเดินทางกลับมาถึงบ้าน คืนนั้นเขาถึงได้เจอ เขาเล่าว่าคืนนั้นเขาฝันถึงโบสถ์พระ เขากำลังวิ่งหนีใครก็ไม่รู้ จู่ๆก็มีชายร่างกำยำผิวดำถือดาบ นุ่งโจงกระเบน ดวงตาจ้องมองมาที่เขาเขม็ง แล้วก็พูดว่า กูเตือนมึงแล้วไม่ฟัง ในฝันเขาวิ่งหนีเข้าไปในโบสถ์ ชายถือดาบตามเข้าไปไม่ได้ ชายหนุ่มยกมือไหว้ขอชีวิต แล้วภาพก็ตัดไปที่โบสถ์หลวงพ่อมงคลบพิตร พอสะดุ้งตื่นอาการปวดหูเกิดขึ้นมาอย่างรุนแรง เขาปวดจนน้ำหูน้ำตาแทบทะลัก เขาจึงนึกถึงหลวงพ่อมงคลกับชายถือดาบ ยกมือกราบทั้งท่านอนตะแคง พอเขาทำทุกอย่างเสร็จสิ้น อาการปวดหูแบบรุนแรงจึงค่อยๆทุเลาลง และนั่นก็เลยทำให้เราเข้าใจเช่นกันว่าเหล่าคนที่ขโมยชิ้นส่วนโบราณกลับบ้านพวกนั้น พวกเขาไปเจออะไรกันมา ตำนานเสียงมโหรีผีหัวขาดบนกำแพงวัดพระศรีสรรเพชญ์ นอกจากตำนานที่เล่ามา เหตุขโมยของก็ยังไม่ได้หมดเพียงเท่านั้น ยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นเมื่อสมัยปีพ.ศ.
2539 ข่าวว่าใครบางคนแอบลักลอบเข้ามาขุดบริเวณจวนผู้ว่าจังหวัด เขาพบเงินพดด้วงจำนวนมากมาย จึงได้นำมันไปขายให้กับร้านค้าในเกาะเมือง พอทางการทราบเรื่องจึงประกาศให้รีบนำเงินเก่าเหล่านั้นมาคืน เหล่าร้านรวงที่รับซื้อของโจรเหล่านั้นต่างทำหูทวนลมไม่กลัวคุก จนกระทั่งเวลาผ่านไปประมาณ1 เดือน ก็เริ่มมีคนนำของโบราณเหล่านั้นกลับมาคืนทางการ โดยคนที่นำมาคืนส่วนใหญ่ ต่างบอกว่าจริงๆเขาเป็นแค่ญาติ ส่วนคนที่นำเอาของไปครอบครองตัวจริงนั้น ล้วนเสียชีวิตไป ไม่ก็หมดสภาพการครองสติ ต่อมาในปีพ.ศ. 2557 ในงานกิจกรรมมรดกโลกของจังหวัด สถานที่จัดงานคือตรงข้ามกับวัดมงคลบพิตร ทางจังหวัดได้จัดแสดงภาพเก่าไว้เป็นส่วนประกอบของงาน ทั้งวันมีการแสดงดนตรีลิเก การละเล่นไทย จนกระทั่งงานเลิกไปเวลาเที่ยงคืน ท่านรองผู้ว่าสมัยนั้น ท่านยังคงพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ไม่ได้กลับไปไหน พวกเขาอยู่กันแถวหน้าพระราชอนุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอู่ทอง แล้วทันใดนั้น ในขณะที่ทุกอย่างมันควรจะเงียบสงบ เสียงดนตรีปี่พาทย์ก็บรรเลงแว่วมา ทุกท่านต่างมองหน้ากันเลิ่กลั่ก พอลองเดินตามเสียงเพื่อหาที่มา ก็ไม่พบว่ามีใครเล่นดนตรีอยู่ตรงไหน จะบอกว่ามีใครเปิดเพลงก็คงไม่ใช่ เสียงพวกนั้นไม่ได้ดังมาจากลำโพงเลยสักนิด แต่มันดังแว่วมาตามสายลม นั่นก็เลยทำให้ทุกคนตกลงปรงใจว่า เรากลับกันเถอะ ไว้พรุ่งนี้ทำพิธีกราบไหว้ขอขมาก็แล้วกัน นอกจากนี้เคยมีกองถ่ายละครอยู่หลายเรื่อง พวกเขาต่างเจออะไรมามากมายไม่ซ้ำแบบ ยกตัวอย่างเช่น ทีมงานเห็นหญิงใส่ชุดไทยไร้ศีรษะกำลังนั่งพับเพียบอยู่บนกำแพงวัดแห่งนั้น ซึ่งเราก็ต้องทำความเข้าใจว่าพวกเขาอาจจะแค่จินตนาการไปเองก็ได้ เพียงแต่จินตนาการเหล่านั้นทำไมถึงเจออะไรเหมือนกัน และในเวลาเดียวกัน